Hello everybody สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปิดเทอมเนาะโดยปกติแล้วคุณครูอิ๋มก็จะสอนพิเศษอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเกิดโรค โควิด สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ พอไม่ได้สอนพิเศษนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปวิดีโอนะคะ เอาไว้สอนให้กับเด็กๆนะคะ เด็กคนไหนที่อยากจะเรียนนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ แล้วก็ฝึกฝนไปกับคุณครูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบเสียงภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ กับภาษาไทยนะคะ โดยคุณครูอิ๋มนั่นเองนะคะอ่าก็ฝากให้เด็กๆติดตามด้วยเนาะอ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่าภาษาอังกฤษตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือตัวอะไรคะ ตัวอ่าตัว A นะคะ เดี๋ยวพูดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ฝึกพูดนะลูกนะ ฝึกพูดนะคะอ่ะตัวแรก A ฝรั่งเขาจะแบบนี้นะคะ A A A E I O U เราทราบอยู่แล้วนะคะ ห้าตัวสระภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งตัว A ก็เป็นหนึ่งในสระนะคะ A แอ A แอ อ่ะ พูดตามครูค่ะ A แอ A แอ โอเค แอ แอ ก็ต้องเป็นตัวอะไรคะนักเรียน เป็นตัวสระแอะหรือสระแอนั่นเองเนาะ สระแอะหรือสระแอนะคะ อ่ะ ตัวต่อไป A แล้วก็ตัว B นะคะ อ่า B อ่ะ ลองพูดตามครูนะคะ B B อ่ะ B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  อ่ะ ลองพูดค่ะ B B B เป็นตัวอะไรคะ เป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะก็คือเป็นบอใบไม้ โอเค เก่งมากนะคะ เรียนต้องฝึกไปด้วยเนาะ ฝึกไปด้วยนะคะ อ่ะ ตัวต่อไป ตัว C นะคะ ตัว C อ่ะ C C อ่ะ พูดตามนะ C K C K อ่ะ C K ก็ต้องเป็น K K คอควาย เก่งมากนะคะ เก่งมาก อ่ะ เป็นคลิปแรกนะคะ เรียนดูไปนักเรียนก็เรียนรู้ไปเนาะ เรียนรู้ไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะ เป็นตัว D ใช่ไหมคะ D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  เป็นตัวอะไรคะ ดอเด็ก เนาะ D D นะคะ อ่า ต่อไป D แล้วก็ E นะคะ E นะคะ E A E A อ่ะออกเสียงนะคะ ฝึกออกเสียงนะ E A E A เป็นสระ A โอเคนะคะอ่ะต่อไป ต่อไปเลยนะอ่า F F ตัว F เราอ่านว่า F เนาะ แต่ฝรั่งบอกว่าให้อ่าทำเสียงสั่นๆนิดนึงนะคะ เสียงสั่นๆ F F F อ่าโอเค F นั่นแหละนะ F F F เราออก F เลย F นะคะ ก็เป็น for fun โอเคนะคะ F ต่อไป G ตัว G G G เก G เก G เกก็เป็นกอไก่ โอเคนะคะอ่าต่อไปเลย เราจะเรียกตัว H ใช่ไหมแต่ฝรั่งจริงเขาละเขาเรียกว่าตัว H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  อ่าเป็นตัวอะไรคะ H เป็นหอนกฮูกนะคะอ่าอันนี้เราเทียบเสียงเนาะ ต่อไป I I เป็นสระเนาะ I E I E I E ก็เป็นสระ E อ่าหรือสระ I ก็ได้นะคะอ่าต่อไป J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  อ่าพูดตามครู J J เป็นจอจานแน่นอนนะคะอ่ะต่อไป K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  เป็นคอควาย โอเคนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V โอเค เอาต่อไปนะคะ ต่อไป L ทีนี้คุณครูก็ดูนะคะ ดูที่ฝรั่งนะคะ เขาพูดนะคะ ก็แต่ L เนี่ยเขาบอกว่าพูดแล้วให้ดันลิ้นขึ้นด้านบนนะคะ หลังฟันนะคะ L L L อ่า L L เราก็เรียก L L L นะคะ L ก็เป็นลอลิง โอเคนะคะ ต่อไป M M M ถ้าเป็นครูก็จะออก M สอนเด็กนะ M นะคะ ก็เป็นมอมาแน่นอนนะคะ M ต่อไป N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  เป็นนอหนู โอเคนะคะ ต่อไปเลยนะคะ O O อ O อ O อประมาณนี้นะ O อก็เป็นสระอโอเคนะคะสระอสระโอก็น่าจะได้เนาะสระอกับสระโอนะคะ ต่อไป P พอ E P นะ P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  อันนี้เราทราบเนาะ P P ลองพูดค่ะ P P P ก็เป็น พอผ่านโอเคต่อไปนะคะ Q Q จะออกควบเสียงควบนะคะเป็นคอควายกับวอแหวนขวะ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 มันจะเป็นขวะ Q ขวะ Q ขวะนะคะเขาเป็นคอควายควบวอแหวนอ่าอันนี้อ่าขอโทษด้วยนะคะครูลืมใส่วอแหวนคอวอนะคะอันนี้เป็นคอวอนะ อ่ะต่อไปนะคะ R ตัว R ทีนี้ไม่เหมือนตัว L ตรงไหนคะเขาบอกว่าให้ลิ้นเข้า ข้างในลึกๆนะ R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  ก็จะเป็น R รอเรือใช่ไหมคะโอเค R R ต่อไปนะคะ S S ยิ้มถ้า H H ใช่ไหมปากจูแต่ถ้า S จะเป็นยิ้ม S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  เป็นตัวอะไรคะ S R โซโซนะคะโซโซอ่ะต่อไปนะคะ T T ง่ายเนาะ T เธอ T เธอออกเธอไปนะพวกสิ่งนี้ T เธอ T เธอแต่ฝรั่งเขาจะฟังเสียงท้ายใช่ไหมอ่า T เธอนะคะเราก็ต้องรู้ด้วยว่ามันเทียบเสียงภาษาอังกฤษกับภาษาไทยตัวไหนแล้วก็เราก็ต้องบอกเสียงท้ายด้วยก็ถึงจะฟังออกเนาะเขาว่างั้นนะ T เธอ T เธออ่าก็เป็นทอทหารนะคะทอทหารอ่าต่อไปต่อไป U อ่ะ U อ่ะ U อ่ะเขาออกแบบนี้นะ อ่าก็เป็นสระอะนะคะ U อ่ะอ่ะต่อไป ตัว V นี่แหละตัวที่ออกเสียงยากเขาบอกนะคะคุณครูก็ดูนะดูกับอาจารย์อดัมด้วยนะคะท่านบอกว่าก็ต้องทำเสียงสั่นๆเหมือนกันนะคะ V V V อะไรวะนี้นะ V V ตัว V แล้วเนี่ยนะคะ V V ก็เป็นตัววอแหวนนะคะวอแหวนอ่าต่อไป W W W วอแหวนเหมือนกันเนาะ W ออกเสียงนะคะอ่าอ่าต่อไปนะคะ อ่าตัว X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  รู้แล้ว X เดี๋ยว X นะ X นะคะ X โซโซนะคะ ต่อไปตัว Y Y นี่ไม่ยังเนาะ Y Y ก็เป็นอ่ายอยักษ์นะคะยอยักษ์ อ่าต่อไปนะคะตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้ก็พูดยากเนาะเราไม่ใช่ฝรั่งนะคะตัว C เขาบอกว่า ไม่อ่านว่าตัว Z Z ก็อ่านว่า Z Z ให้ออกเสียงแบบว่า ในลำคอออกสั่นๆนะเนาะครูก็ไม่ไม่ไม่ก็ลำบากนะคะ <laughs> อ่า C C Z Z นะคะ ก็เป็นตัวโซโซโซ โอเคนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ยังไงบ้างคะอ่า อ่า ในของ บทแรกนะคะ บทแรกคุณครูอิ๋มก็ทำ PowerPoint ไว้นะคะ ใครๆสนใจก็ก็แจ้งได้เลยนะคะ จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำคลิปก็จะทำ PowerPoint ไว้นะคะ แล้วก็ จะใส่ PowerPoint ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาส่งเขาทำอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตาม โอ้ยขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย